สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel MeloTwenty อีกเช่นเคยนะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยวันนี้เป็นวันที่เราแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะกลับมาติด Tier B Cheerleader อีกครั้งแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ tier ไปนะคะ ล่าสุดก็คือปีที่แล้วเลยก็คือวันที่ 17 นะคะ เดือนมิถุนายนปี 2024 นะคะแล้วก็กลับมาติด tier อีกครั้งนะคะ ก็รู้สึก ดีใจมากๆนะคะ เพราะมันเป็นความฝันเล็กๆของเราที่เราอยากที่จะติด Tier B Cheerleader นะคะกับ skin Mymelody นะคะ เพราะว่าตอนที่ติด Tier B ครั้งแรกไปเนี่ยเรายังไม่ได้ซื้อ skin Mymelody นะคะ ก็คือแบบ อยากให้มีความฝันเล็กๆ ว่าอยากให้ Tier B อยู่กับ skin Mymelody นะคะ ก็แบบดีใจมากคือเรารู้สึกว่าแบบ จากคลิปนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูคลิปนี้ก่อนได้นะคะ เป็นคลิปติด Tier C Cheerleader เนอะก็น่าจะรู้ว่ามันค่อนข้างหนักหน่วงมากๆกับการ solo rank นะคะ แล้วเราก็ solo rank ขึ้นมา Tier B นะคะ คือมันยากมากๆ มีหลายจุดที่เหนื่อยท้อแล้วก็ คิดว่าเอ้ยเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ Tier B นี้แล้วก็แบบได้มาอยู่คู่กับน้อง Mymelody ที่เราใฝ่ฝันไว้นะคะ วันนี้เนอะก็คือเริ่มซีซั่น38 แล้ว คือจริงๆเราได้ Tier B เนี่ย ได้อันนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วเนอะแต่ว่า tier นะคะ ถ้าติด tier ในสัปดาห์แรกของ week ที่ re-rank นะคะ tier จะไม่ถูก record เข้ามาในระบบนะคะ จริงๆก็ได้มา 3 รอบแล้วแหละ จริงๆ คลิปนี้เราอยากแบบเป็นกำลังใจให้ดีกว่า เพราะว่าเราเชื่อว่ามันมีหลายๆคนที่ solo rank เนอะไม่ว่าจะแบบมีความฝันว่าอยากจะไต่ tier หรือว่าอยากจะไต่ rank อัศวินหรือว่า rank เฮออะไรเงี้ย คือ เราเข้าใจมากๆเลยว่ามันคงมีหลายจุดที่เราแบบท้อเราเหนื่อย เรา รู้สึกว่าสิ่งที่เราพยายามไปมันจะสำเร็จผลไหมอะไรเงี้ยเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าเออแบบทุกๆคนที่ solo rank อยู่อะเราเป็นกำลังใจให้เลยจริง ๆ ว่าแบบ ถ้าเราพยายามนะคะเราก็ไม่ยอมแพ้วันหนึ่งสิ่งที่เราตั้งใจไว้มันจะประสบความสำเร็จไปได้นะคะ เราเป็นกำลังใจให้จริง ๆ เพราะว่าเราก็ผ่านจุดนั้นมาเนอะแล้วแบบ solo rank ทุกคนน่าจะรู้แหละคือมันแบบเวลาเครียดเวลาเหนื่อยมันไม่มีใครให้เราแบบคุยด้วยหรือว่าระบายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนอะเพราะว่าแบบเพื่อนเราก็ไม่ค่อยว่างอะไรอย่างเงี้ย เวลามีดูโอมันก็เอ้ยเราแบบแพ้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถคุยกันได้ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่พอโซโล่ก็คือแบบ mental health breakdown อะไรเงี้ยก็มีหลายจุดมากๆ แต่ว่าแบบเดี๋ยวเราจะผ่านไปได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Cheerleader นะคะ Tier B กับ skin Mymelody กัน เดี๋ยวไปดูกันในแมตช์ธรรมดากันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะสำหรับ week นี้เนี่ยเราติด tier ตัวละครทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็คือ Tier B Cheerleader นะคะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็คือ Tier C Puppeteer นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเป็นวันของน้องเขาเนอะก็คือวันของ Tier B Cheerleader นะคะ เดี๋ยวจะไปเล่นกับ skin Mymelody สุดน่ารักกันนะคะ ก็ในคลิปของช่องเราส่วนใหญ่เนอะมันจะเป็นคลิปที่เราอัด replay ไว้แล้วก็มาพากย์ทับนะคะอันนี้ก็จะเป็นคลิปอีกแนวนึงเนอะก็จะเป็นแบบ อัดไปเล่นไปนะคะ ก็จะเป็นแบบมีความโลกมีความแบบไม่มีสติอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะวุ่นวายแค่ไหนนะคะ ก็เข้ามาอยู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็อยู่กับ เปิดตัวแบบสวยงามนะคะ ด้วย Effect OPH นะคะของ Cheerleader นะคะ Hunter เป็นอูฉางก็ค่อนข้าง น่ากลัวอยู่นะคะ Basement นะคะอยู่ที่ สุสานนะคะ เราอาจจะชอบกด minimap แบบนี้นะคะ จะได้แบบ remind ตัวเองตลอดนะคะ แล้ว Hunter ยังไง เอ้ย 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 ทำไมอยู่ๆไล่เราล่ะเฮ้ เฮ้ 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 ร่างดำ ร่างดำ ไปก่อนละค่ะ ไม่อยู่ละค่ะ มีบนด้วย เอ้ย กดตายยากมายังไง ยังไง <laughs> รอดไปเนี่ย โอ้เสียสเปกนกอยู่ ถ้าบิงมาก็ บิงไหมบิง อ้าวเสียเล่นดีมาก โอ้ my god เสียเล่นดีเกิน เฮ้ย สาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยลูก สาวน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ โอ้โห ไล่สาวน้อยต่อเลย เอายังไง โอเค เรามี skill 1อันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่าเพื่อน จะ มีแม่หมอ มีเซีย มีสาวน้อย อูฉาง จริงๆน่ะเราดูแข่ง IVL นะคะ เห็น Hunter แบบเล่นอูฉางเยอะเหมือนกันนะ มีตรงฉวนเนอะแล้วก็มี TZYM นะคะ เราก็ เห็นคนเล่นเยอะอยู่นะ อูฉางอะหลังจากแบบ buff มานะคะ ก็เล่นจริงจังเลยเนอะแบบ อุ๊ย ปิมเฟดมาก ปิมเฟดมาก อุ้ย ทันนะ ทันนะ ทันเฟดโอเค อุ๊ยสาวน้อย โอ้ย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  จ่ายก่อนละค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันจะทำยังไง ไม่มีไม้แล้วช่วยด้วย โอเค thank you มีคนไฟสเปซลืมโอ้ยวับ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  โอเคโอเคสวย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 ค่ะ ไปก่อนละค่ะ เฮ้ยทำไร อุ๊ยกดตายาไม่ติดโอ้ โอ้ เหนื่อยใจ อนุภาพแห่งการ OB นะคะอนุภาพแห่งการ OB ก็คืออะไรเครื่องช้า เล่นลายไหนดีอะ ฟาดไปดึงมา โอ้โหสันเซียนอ๋อบลิง คือฉันก็กดตายยากไม่ทันกด skill อะไรก็ไม่ทันสักอย่าง ไม่น่าทันกลับมาแล้วค่ะ โอเคก็ประมาณนี้แหละค่ะก็คือเวลาแบบคอกับเพื่อนก็จะโวยวายหน่อยนึงเวลาพากก็จะแบบพากแบบมีสติแต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยก็โวยวาย โลกนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมกระดุมแดงในเกม Identity V นะคะเราก็ขอฝากร้านฟูซังไว้ด้วยนะคะซึ่งตัวเราเองก็เติมเกมกับร้านนี้เช่นกันค่ะซึ่งร้านนี้นะคะก็เติมเกมด้วยเรทที่ถูกคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เติมด้วยความรวดเร็วอีกด้วยนะคะ ก็เราจะแปะลิงก์ร้านไว้ใต้คลิปนะคะก็สามารถที่จะไปเติมเกมร้านฟูซังกันได้นะคะแล้วก็ก่อนเติมเกมอย่าลืมบอกแล้วก็กรอกฟอร์มของทางร้านด้วยนะคะเอามาจากช่อง MeloTwenty ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ Solo Rank ขึ้น Tier B Cheerleader นะคะแล้วก็ไปตะลุยเล่นโหมดธรรมดากันนะคะมีหลายจุดที่แบบตื่นเต้นจุดที่กรีดร้องอะไรเยอะแยะมากๆเลยนะคะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแนวนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe ช่อง MeloTwenty เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนช่อง MeloTwenty ของเรานะคะก็สามารถ donate มาผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะหรือว่าอยากพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยเลยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวจากลากันไปก่อนพบเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ